สวัสดีค่ะ ผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพปริทรรศน์อยู่กับดิฉันจ่าสิบเอกหญิงชวันรัตน์กิ่งทองทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ เมื่อฟังคะสำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากทางเพจไทยคู่ฟ้าค่ะโดยในวันนี้นะคะเพจไทยคู่ฟ้าได้พาดหัวข้อข่าวค่ะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดแผนพัฒนาโคพื้นเมืองสนับสนุนกีฬาวัวลานเป็นกีฬาประเพณีแห่งเดียวของโลกค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบุรีเตรียมแผนพัฒนาโคพื้นเมืองและการแข่งขันวัวลานภาคตะวันตกอย่างเป็นระบบครบวงจรค่ะซึ่งการพัฒนาดังกล่าวนะคะจะเริ่มตั้งแต่การพัฒนาสายพันธุ์การพัฒนาฟาร์มการป้องกันโรคการยกระดับปศุสัตว์แปลงใหญ่การอนุรักษ์พันธุ์โคพื้นเมืองการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของเพชรบุรีเป็นต้นค่ะสำหรับการแข่งขันวัวลานนั้นนะคะจะดำเนินการจดทะเบียนเป็นสมาคมกีฬาวัวลานพร้อมกับสร้างสนามกีฬาแข่งวัวลานที่เป็นมาตรฐานเช่นเดียวกับสนามม้าแข่งในประเทศไทยและในประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะที่มีระเบียบและกฎหมายรองรับโดยจะเปิดสนามแข่งวัวลานที่เพชรบุรีเป็นครั้งแรกช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวทางเพชรบุรีโมเดลค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากแผนพัฒนาดังกล่าวนะคะก็คือการพัฒนาการปศุสัตว์อย่างเป็นระบบที่จะช่วยยกระดับรายได้ของเกษตรกรให้สูงขึ้นค่ะ